ต่อจาก EP ที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้วิธีการวางแผนลดหย่อนภาษีกันไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับ EP นี้เราจะมาเรียนรู้ประกันอะไรที่สามารถนำไปลดหย่อนภาษีกันได้บ้าง มาติดตามชมกันได้เลยค่ะ
วางแผนชีวิตแบบจอยจอย
สวัสดีค่ะ พบกับจอยดวงสมรสวัสดี ในรายการวางแผนชีวิตแบบจอยๆ ซึ่ง EP นี้จอยต้องบอกเลยค่ะว่าเป็น EP ที่พิเศษอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะวันนี้จอยได้รับเกียรติจากพี่คมกรุงเทพประกันชีวิตมาพูดคุยร่วมกับเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะพี่คม
สวัสดีคุณจอยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมสรัตพงษ์เบญจชินาภรณ์จากกรุงเทพประกันชีวิตครับ
ต่อจากคลิปที่แล้วค่ะพี่คมที่เราพูดกันในเรื่องของวิธีการลดหย่อนภาษี ทีนี้ค่ะ วันนี้เราต้องมาเลือกกันแล้วค่ะว่าแล้วประกันอะไรบ้างที่สามารถลดหย่อนภาษีได้ รวมถึงอะไรที่เหมาะกับเรา เพราะจริงๆประกันมันมีหลายตัวในการที่จะใช้ลดหย่อนภาษีถูกไหมคะ
ใช่ครับ เป็นคำถามที่ดีครับ ก่อนอื่นเลยเวลาเราพูดถึงคำว่าประกันนะครับคุณจอย มีความแตกต่างกันระหว่างประกันวินาศภัยกับประกันชีวิต ดังนั้นในวันนี้ที่เราคุยกันและตามที่สรรพากรกำหนดเนี่ยจะต้องเป็นประกันชีวิตไม่ใช่ประกันวินาศภัย คราวนี้ในอีกคำถามหนึ่งที่คุณจอยพูดมาเนี่ยในส่วนของประกันชีวิตกับการนำไปหักลดหย่อนนะครับ จริงๆหลายคนไม่เคยทราบเลยนะครับว่าถ้าเราจัดหมวดหมู่ในกลุ่มของประกันกับการเข้ามาหักลดหย่อนเนี่ยมีด้วยกันถึง5เรื่องด้วยกันเลยนะครับคุณจอย
5เรื่องนี้มันหมายถึงเป็นประกันเฉพาะตัวเราเองหรือเปล่าคะ
เป็นประเด็นน่าสนใจเพราะว่าในกลุ่มของการเอาไปหักลดหย่อนเนี่ยถ้าให้ผมพูดสโคปกว้างๆเนี่ยมันเป็นทั้งของตัวเองและของคนรอบข้างครับ
แสดงว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อประกันเพื่อลดหย่อนตัวเองเสมอไป เราสามารถซื้อประกันให้กับคนรอบข้าง แต่เราก็สามารถนำประกันที่เราจ่ายเบี้ยให้กับคนรอบข้างเรามาลดหย่อนภาษีให้กับตัวเราเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับซึ่งอันนี้หลายคนไม่เคยทราบ
อย่างนี้จะรบกวนพี่คมอธิบายประกันของตัวเองก่อนดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเถิบไปถึงประกันของคนรอบข้างของเรา
นะ ดีครับ
นะคะ
ถ้าเราพูดถึงในส่วนของประกันที่เกี่ยวข้องกับความเป็นตัวเราเองนะครับก็มีกันอยู่3เรื่องใหญ่ๆเรื่องที่1เนี่ยก็คือในเรื่องของเบี้ยประกันชีวิตทั่วไป 100,000 บาทระยะเวลาเอาประกันเนี่ย10 ปีขึ้นไปอันนี้เราในฐานะผู้มีเงินได้กับการนำไปหักลดหย่อนเนี่ยก็สามารถนำมาหักได้นะครับอันนี้คืออันที่1ครับ
ประกันชีวิตทั่วไป
ประกันชีวิตทั่วไป
นะคะ
ประเด็นน่าสนใจคือเวลาเรายินคำว่าประกันชีวิตทั่วไปปั๊บเอ๊ะมันคือประกันอะไรบ้างนะครับขออนุญาตขยายความตรงนี้เพิ่มเติมก็คือประกันชั่วระยะเวลาประกันตลอดชีพประกันสะสมทรัพย์แล้วก็ประกันชีวิตบำนาญครับ
4ตัวนี้นะคะที่สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 100,000 บาท
ครับ
นะคะแล้วประกันตัวต่อไปล่ะคะพี่คม
ครับพอถัดมาปุ๊บอันนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับที่มีมาไม่นานก็คือในเรื่องของประกันสุขภาพตนเองครับ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าใครก็ตามที่ซื้อประกันสุขภาพเบี้ยประกันสุขภาพเนี่ยนะครับสามารถนำมาหักลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 25,000 บาทแต่ต้องรวมอยู่ใน 100,000 แรกนะครับคุณจอยครับ
แสดงว่าถ้าเรามีประกันสุขภาพแล้วก็มีประกันทั่วไปด้วยประกันสุขภาพสามารถที่จะนำมาลดหย่อนได้ไม่เกิน 25,000 ถูกไหมคะแต่เมื่อรวมกันกับประกัน4ตัวที่พี่คมพูดไปก่อนหน้านี้แล้วที่เป็นประกันชีวิตยังไงก็ห้ามเกิน
ใช่ครับ
100,000 บาทถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
ทีเนี้ยหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าประกันชีวิต4ตัวที่พี่คมพูดไม่ว่าจะเป็นชั่วระยะเวลาไม่ว่าจะเป็นตลอดชีพไม่ว่าจะเป็นสะสมทรัพย์หรือบำนาญ
ครับ
มันแตกต่างจากประกันสุขภาพอย่างไร
ใน4ตัวเมื่อกี้นี้เนี่ยตามหลักการเนี่ยเราเรียกว่าสัญญาตัวนั้นเนี่ยเป็นสัญญาประธานหรือสัญญาหลัก นะครับซึ่งมันจะอยู่ใน 100,000 แรกคราวนี้ในกลุ่มของประกันสุขภาพเนี่ยถ้ากลับมามองดูในหลักใหญ่ๆประกันสุขภาพเนี่ยนะครับจะเป็นในเรื่องของกลุ่มที่เป็นสัญญาเพิ่มเติมที่ซื้อแนบกับ4ตัวเมื่อกี้นี้นะครับแต่คราวนี้ในความเป็นประกันสุขภาพเนี่ยถ้าเราพูดถึงกลุ่มคนที่วันนี้คนไทยเราเนี่ยมองหาหรือเลือกที่จะมาหักลดหย่อนเนี่ยก็จะมีอยู่2เรื่องใหญ่ๆนั่นก็คือประกันสุขภาพกับประกันโรคร้ายแรง
อือฮึ
นะครับครับผม
แต่จริงๆจอยต้องขออนุญาตขยายความเพิ่มเติมค่ะโดยปกติไอ้ตัวประกัน4ตัวแรกค่ะมันต้องซื้อในฝั่งประกันชีวิตเท่านั้นแต่เฉพาะประกันสุขภาพกับประกันโรคร้ายแรงค่ะอันนี้สามารถซื้อได้ทั้งฝั่งประกันชีวิตแล้วก็จริงๆฝั่งประกันวินาศภัยก็สามารถซื้อได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ ซื้อได้ใช่ครับ
เนาะดังนั้นถ้าใครมีประกันสุขภาพหรือประกันโรคร้ายแรงฝั่งวินาศภัยหรือจะเป็นฝั่งประกันชีวิตสามารถนำมาลดหย่อนได้สูงสุดไม่เกิน 25,000
ครับ
นะแต่ถ้าเป็นประกันตัวชีวิตค่ะอันเนี้ยใน4ตัวแรกที่พี่คมบอกไปอันนั้นต้องฝั่งประกันชีวิตเท่านั้นค่ะ
ครับ
นะและทีนี้นอกเหนือจากประกันชีวิตกับประกันสุขภาพแล้วอีกตัวหนึ่งสำหรับประกันที่เราจะสามารถลดหย่อนของตัวเองได้คืออะไรคะ
ส่วนนี้เนี่ยนะครับคุณจอยต้องเรียนว่าคนไทยหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้นึกถึงเลยหรือ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะมีผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตตัวนี้ไม่มากนักนั่นก็คือประกันชีวิตบำนาญครับ เพราะว่าในความเป็นประกันชีวิตบำนาญเนี่ยนะครับสรรพากรเนี่ยกำหนดเอาไว้เลยนะครับคุณจอยว่าในสัดส่วนที่สามารถนำเบี้ยประกันเนี่ยไปหักลดหย่อนได้เนี่ยได้จาก 15% ของรายได้รวมทั้งปีสูงสุดไม่เกิน 200,000 บาท นะครับเพื่อขยายความตรงนี้ให้คุณจอยเห็นภาพชัดมากขึ้นนะครับสมมุติว่าเราเนี่ยมีรายได้ปี 67เนี่ยทั้งปี1ล้านบาทก็จะมีหลายคนสงสัยเหมือนกันนะว่าเอ๊ะถ้าเราซื้อประกันชีวิตบำนาญเนี่ยเบี้ยเนี่ยได้ 15% คือ 150,000เอ๊ะหรือว่า
150,000 อะฮะ
200,000 ล่ะเพราะว่ามันมีเงื่อนไขว่า
200,000
15% สูงสุดไม่เกิน 200,000 ตรงนี้นะครับคุณจอยทางสรรพากรเนี่ยกำหนดชัดเจนนะครับว่าเราต้องยึดจาก 15% เป็นตัวตั้งก่อน
อา
ครับแต่ก็อาจจะมีคำถามตามมาว่าแล้วอย่างไรจึงจะเรียกว่าสูงสุดไม่เกิน 200,000 ผมยกตัวอย่างว่าสมมติคุณจอยมีรายได้ ประมาณการรวมทั้งปี 67เนี่ย1,500,000 บาท
อือฮึ
ถ้า1,500,000 เราลองเอา 15% คูณ1,500,000 มันก็จะได้ 225,000บาท
อือฮึ
ดังนี้คุณจอยจะซื้อเท่าไหร่ซื้อได้แต่เบี้ยเนี่ยจ่ายจริงสูงสุดที่เอามาหักลดหย่อนได้เนี่ยก็จะไม่เกิน 200,000 บาทครับ
ลดหย่อน 200,000 นะดังนั้นเราดูตัว 15% เป็นตัวตั้งอย่างที่พี่คมบอกแล้วก็แม็กซ์สุดไม่เกิน
ถูกต้อง
200,000 บาทแต่ถ้าเราไม่มีประกันตัว4ตัวแรก
ครับที่คุณจอยพูดมาเนี่ยผมเข้าใจเลยเพราะว่าหลายคนไม่เคยทราบประเด็นตรงนี้คืออย่างนี้นะครับว่า หลายคนเข้าใจว่าพอมาเป็นในช่องของบำนาญที่ใช้คำว่า 15% สูงสุดไม่เกิน 200,000 ก็คิดว่าแม็กซิมัมเนี่ยกับเบี้ยที่จ่ายเนี่ยไม่เกิน 200,000 แต่จริงๆแล้วนั่นหมายความว่าสมมุติคุณจอยเนี่ยไม่เคยมีเลยแสนแรกและคุณจอยมีรายได้ปี
แสนแรก
67 1 ล้านบาทสมมุตินะ
อือฮึ
โอเคคราวนี้ถ้าผมถามจอยว่าแล้วจอยล่ะจะซื้อ เบี้ยประกันที่เอาไปหักลดหย่อนได้สูงสุดเท่าไหร่จากนั้นเราก็ต้องมามองว่า บำนาญเนี่ยมันใส่ได้2ช่องฉะนั้นช่องแรกเนี่ยไม่ต้องมองอะไรมอง 100,000 เลยว่ามีครบหรือยังยังไม่มีคุณจอยใส่ได้เลยครับ 100,000 บาทในช่องแรก
อือฮึ
คราวนี้ก็มาดูช่องที่2ซึ่งเป็นช่องที่สรรพากรกำหนดว่าเป็นช่องของบำนาญโดยเฉพาะก็คือกลับไปดูที่รายได้คุณจอยมีรายได้ล้านหนึ่ง 15% ของ1ล้านก็คือ 150,000 ฉะนั้นในกรณีนี้นั่นหมายความว่าปีนี้คุณจอยก็สามารถซื้อเบี้ยประกันแล้วไปหักลดหย่อนสูงสุดได้ 250,000 บาท
อือฮึ
จากบำนาญในช่องที่ไปใส่ในแสนแรกแล้วก็ในช่อง 15% ของช่องหลังนะครับ
อา อีก 150,000
อีก 150,000 ครับนั่นเอง
ดังนั้นแสดงว่าถ้าเป็นกรณียกตัวอย่างแบบนี้จอยก็จะไม่ได้ถึง 300,000 เพราะว่าไปติดที่บำนาญ 200,000 หลังที่จะต้องดูเงื่อนไขรายได้ 15% ก่อนใช่ไหม
ถูกต้องครับ
โอเคอันนี้เก็ตเลยค่ะพี่คม
ครับ
นะคะทีนี้อันนี้เราพูดถึงในส่วนของประกันของตัวเองไปแล้วเนาะทีนี้จริงยังมีประกันสำหรับคนที่เรารักคนรอบข้างที่เรารักก็ยังสามารถที่จะนำมาลดหย่อนภาษีของตัวเองได้เหมือนกันถูกไหมคะอันนี้มันมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างคะพี่คม
อืม ใช่ครับใช่ครับ ครับเราไปดูตัวแรกกันก่อนเลยนะครับก็มีหลายคนเข้าใจคลาดเคลื่อนกันเยอะก็คือในเรื่องของเบี้ยประกันสุขภาพนะครับที่ให้กับบิดามารดา คือเราเนี่ยซื้อและจ่ายเบี้ยประกันให้กับคุณพ่อคุณแม่เรานะครับสรรพากรเนี่ยนะครับให้นะครับคุณจอยว่าสามารถนำเบี้ยเนี่ยไปหักลดหย่อนได้ สูงสุด 15,000 บาทไม่รวมอยู่ใน 100,000 แรกนะครับแต่ผมมีคำถามถามกับคุณจอยให้ลองเดาเล่นๆว่า
อือฮึ
15,000 เนี่ยคุณจอยลองเดาว่าเบี้ยประกัน 15,000 เนี่ยหมายถึงเราซื้อให้คุณพ่อได้ 15,000 และคุณแม่ได้ 15,000 หรือ ได้ให้ทั้งพ่อและแม่รวมกันได้แค่ 15,000 ครับ
เรื่องนี้จริงๆจะว่าหลายคนสับสนนะเพราะว่าเวลาที่ออกมาทุกคนบอกว่าลดหย่อนได้
อืม
15,000 แต่ก็จะเป็นประเด็นอย่างที่พี่คมบอกโดยส่วนตัวจอยคิดว่า 15,000 ต่อคน
นี่แหละครับ
15,000 ต่อคน
ซึ่งหลายคนเข้าใจอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนว่า2คนรวมกัน 15,000 นะครับพ่อแม่รวมกันได้ 15,000
และยังสามารถได้ถึงพ่อแม่ของคู่สมรสด้วยไหมคะ
ถ้าในกรณีนี้หมายความว่าคู่สมรสไม่มีรายได้แล้วก็จดทะเบียนสมรสแล้วก็พ่อแม่ไม่มีรายได้
ไม่มีรายได้
อย่างเงี้ยนะครับแต่พอพูดถึงเรื่องของรายได้ก็จะขออนุญาตเพิ่มเติมเงื่อนไขที่สรรพากรเนี่ยนะครับได้ระบุเอาไว้แต่คนไทยก็เข้าใจผิดกันเยอะคืออย่างนี้ครับ ถ้าเรากำลังจะมองในเรื่องของการซื้อเบี้ยประกันสุขภาพให้บิดามารดา step แรกเมื่อกี้เราเข้าใจกันตรงกันแล้วว่าได้พ่อแม่รวมกัน 15,000 step ที่2เงื่อนไขที่สรรพากรระบุเพิ่มเติมเนี่ยก็คือ
อือฮึ
เรายึดที่พ่อแม่เนี่ยต้องไม่มีรายได้เท่านั้นนะครับ
อือฮึ
อายุคุณพ่อคุณแม่ไม่เกี่ยว
อือฮึ
นะครับไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่อายุเท่าไหร่สรรพากรไม่ได้สนใจสรรพากรสนใจอย่างเดียวว่าพ่อแม่ต้องไม่มีรายได้นั่นเองครับข้อเดียวนะครับ
ไม่มีรายได้ และทีนี้ถามเพิ่มเติมค่ะพอดีว่าคุณพ่อแม่อาจจะมีลูกหลายคน
อืม
และทีนี้เราก็บอกว่าเราสามารถลดหย่อนคุณพ่อคุณแม่ได้สูงสุดที่ 15,000 บาทถูกไหมคะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีลูกทั้งหมด3คน
อ่า อ่า
ลูกทุกคนก็ต่างจะเอาอยากจะได้เบี้ยประกันภัยเนี่ยไปใช้ในการลดหย่อนภาษีอย่างเนี้ยสามารถเอาไปใช้คนหนึ่งได้ลูก1คนใช้ 15,000 ได้หรือเปล่าหรือว่าเราต้องหารกันอย่างไรคะ
นั่นสิเป็นคำถามดีนะครับ สรุปเลยคือ3คนต้องมาคุยกัน จะเอาเท่าไหร่จะเอาเท่าไหร่เท่าไหร่ในเนี้ยรวมกัน 15,000
ยังไงคือคุณพ่อคุณแม่1คู่ได้ 15,000แต่คุณจะไปใช้แต่ละคนเท่าไหร่อันนั้นคุยตกลงกันเองถูกไหม
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
นะคะอันนี้ก็เป็นอีกเกร็ดความรู้หนึ่งนะเพราะหลายคน
อืม ใช่
ไม่ได้นึกถึงตรงนี้เลยนะคะนึกถึงแต่ประกันของตัวเองแต่จริงๆประกันของคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถทำได้และนอกเหนือจากของคุณพ่อคุณแม่ยังมีประกันของคู่สมรสเราก็ยังสามารถได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ พอเราพูดถึงประกันคู่สมรสเนี่ยนะครับก็สรรพากรให้อีกนะครับแต่นั่นหมายความว่าไปตีความคำว่าคู่สมรสก่อน
อืม
คู่สมรสในมุมสรรพากรที่กำหนดเอาไว้เนี่ยจะต้องจดทะเบียนสมรสนะครับแล้วก็ต้องจดทะเบียนสมรสเนี่ยอยู่ร่วมกันตลอดปีนะครับแล้วก็
ตลอดปีภาษี
คู่สมรสเนี่ยจะต้องไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีดังนี้แล้วผู้มีเงินได้จ่ายเบี้ยประกันให้คู่สมรสเบี้ยประกันให้คู่สมรสเนี่ยสามารถนำมาหักลดหย่อนได้อีก
อือฮึ
10,000 บาทแยกจาก 100,000 บาท นะครับแต่ผมมีคำถามถามกับคุณจอยลองเดาเล่นๆนะครับว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่านายกอไก่เนี่ยนะครับแต่งงานกับนางขอไข่เนาะจดทะเบียนสมรสกันนะครับแล้วปรากฏว่านายกอไก่เนี่ย
อา อือฮึ
ตัดสินใจ จ่ายเบี้ยประกันชีวิตให้นางขอไข่ที่เป็นภรรยาตัวเองเนี่ยเบี้ยชีวิต
อือฮึ
3,000 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ซื้อเบี้ยสุขภาพให้ภรรยาอีก 7,000 กลายเป็นเบี้ยรวม 10,000 บาท
อือฮึ
คุณจอยลองเดาว่านายกอไก่เอาเบี้ยอะไรมาหักลดหย่อนภาษีได้ครับ
จอยคิดว่าอันนี้เราต้องแยกนะเพราะเมื่อกี้เราเพิ่งพูดกับเรื่องของคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยน่าเป็นประกันสุขภาพ
อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นของคู่สมรสพูดถึงประกันชีวิตดังนั้นถ้าเรามีประกันสุขภาพของคู่สมรสด้วยเบี้ยประกันสุขภาพของคู่สมรสไม่น่าจะมานำมาใช้ได้ใช้ได้เฉพาะเบี้ย
ถูกต้องเลยครับ เก่งมากครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เวลาเราเห็นภาพเนี่ยบางทีเนี่ยตัวอักษรต่างๆก็ใช้คำว่าเบี้ยประกันคู่สมรสแต่จริงๆแล้วอย่างที่คุณจอยพูดไปนะครับว่าเราเน้นคำว่าเบี้ยชีวิตเท่านั้นสำหรับคู่สมรสครับ
ดังนั้นจากที่ฟังที่อาจารย์คมพูดมานะคะก็คือเราต้องแยกให้ออกว่าเบี้ยที่เรามาใช้ไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือว่าของคู่สมรสหรือว่าของคุณพ่อคุณแม่เราต้องแยกให้ออกว่าอันนี้คือเบี้ยประกันชีวิตอันนี้คือเบี้ยประกันสุขภาพ
อืม
หรือเป็นเบี้ยบำนาญเพราะแต่ละตัวมีเงื่อนไขในการลดหย่อนภาษีไม่เหมือนกันถูกไหมคะถ้าเป็นเบี้ยประกันชีวิตทั่วไปอันนี้ถ้าของเราเองลดหย่อนได้สูงสุดที่
ใช่ครับ
100,000 บาท ถ้าเป็นเบี้ยประกันสุขภาพก็คือลดหย่อนได้ไม่เกิน 25,000 บาทแต่รวมกับเบี้ยประกันชีวิตทั่วไปแล้วต้องไม่เกิน
ใช่ครับ
100,000 บาท
100,000ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นของเราเองแล้วเราอยากจะซื้อบำนาญก็สามารถที่จะลดหย่อนเพิ่มเติมตามเงื่อนไขของสรรพากรคือไม่เกิน 15% ของรายได้
อืม
แต่ทางนี้ต้องไม่เกิน 200,000 บาทด้วยทีนี้ถ้าเราพูดถึงประกันบำนาญจะอยากให้รบกวนอาจารย์คมพูดเพิ่มเติมนิดนึงค่ะว่า
ใช่
ตัวบำนาญเนี่ยหลายคนเนี่ยยังไม่สนใจแต่จริงๆอ่ะณวันนี้ประเทศไทยเราค่อนข้างที่จะสนับสนุนข้อมูลเรื่องของบำนาญเยอะมากนะแต่
อืม
พอเราไปเสนอลูกค้าบอกว่ายังไม่สนใจหรอกเพราะว่ามันระยะยาว
อืม
ทำไมเราจะมาพูดประกันณตอนนี้บำนาญน่ะอีกตั้งอายุตั้ง 70-80 อะไรอย่างเงี้ย60 70 80มันคุยกันไกลเกินไปไหมหลายคนก็เลยยังไม่สนใจเรื่องบำนาญแต่จะมาซื้อประกันบำนาญเนี่ยมาซื้อเพื่อลดหย่อนภาษีแต่อย่างที่เราคุยกันมาโดยตลอดว่าประกันมันไม่ได้มีแค่เรื่องลดหย่อนภาษีค่ะมันมีเรื่องของความคุ้มครองทำไมมันถึงจำเป็นที่วันนี้เราต้องทำประกันบำนาญ
อืม อื น่าสนใจมาก นะครับ ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นนะครับว่าจากที่คุณจอยพูดมาเนี่ยตอนนี้เทรนด์ของกระแสโลกเนี่ย
อือฮึ
มันกลายเป็นจุดที่เป็นหนึ่งคำศัพท์ที่เรียกว่า Mega Trend Retirement นะกระแสโลกตอนนี้มุ่งเน้นไปในเรื่องของสูงอายุแล้วก็เรื่องของสุขภาพฉะนั้นถ้าเรากลับมามองในหมวดของที่เป็นอุตสาหกรรมประกันชีวิตเนี่ยกับผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องเรียนว่าบำนาญเนี่ยกำลังจะเป็นตลาด Blue Ocean นะครับและกำลังจะเป็นจุดที่เริ่มต้นเนี่ยที่คนต้องเริ่มให้ความสำคัญละเพราะว่ามันตามมาด้วยวันนี้สถิติคนไทยเนี่ยคุณจอยทราบไหมครับว่าวันนี้สถิติล่าสุดอัตราเฉลี่ยอายุขัยของคนไทยเนี่ยนะครับผมมีเลข3หลักให้คุณจอยไม่ได้เอาไปแทงลอตเตอรี่แทงหวยนะ
อือฮึ
แต่ <laughs> เราจะบอกว่าผู้หญิงเนี่ยจะเป็น799ผู้ชายเป็น719นั่นหมายความว่านี่คืออายุขัยเฉลี่ยนะครับของผู้หญิงอยู่ประมาณ79ปี9เดือนนะครับผู้ชายเนี่ย71ปี9เดือน
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ฉะนั้นจากเมื่อก่อนจนถึงปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าการขยับตัวของการ สูงอายุเนี่ยขยับนานขึ้นใช้ชีวิตนานขึ้นนะครับซึ่งอีกหน่อยอนาคตจะมากกว่านี้
จะมากกว่านี้
ประเด็นน่าสนใจคือในอนาคตเนี่ยเราจะมีการวางแผนอย่างไรให้เรามีรายได้ที่ได้แน่นอนต่อเนื่องจนสิ้นอายุขัยอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่บำนาญเนี่ยเลยเข้ามาวางแผนสำหรับช่วงอนาคตแต่ก็อย่างที่คุณจอยพูดมาดังนั้นเพื่อไม่ให้มันเสียเปล่าเพราะว่าบางคนบอกว่าอนาคตมันยังไม่ได้ถึงมันยังไกลอยู่ปัจจุบันมันจึงเป็นสิ่งที่สามารถเอามาหักลดหย่อนได้ซึ่งถ้าเรากลับมามองดูในเมื่อช่วงแรกที่เมื่อกี้เราคุยกันเนี่ยจะเห็นว่า ในความเป็นประกันเนี่ยบำนาญเนี่ยหักลดหย่อนได้มากที่สุดเลยนะครับอันนี้เป็นประเด็นน่าสนใจนะครับดังนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่กำลังจะบอกว่าคนไทยวันนี้ถ้าเราพูดถึงบำนาญเนี่ยคนมักจะมุ่งไปในเรื่องของการหักลดหย่อนที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มของกองทุนมากกว่าเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเรายังไม่ได้มีการขยายความเพิ่มเติมตรงจุดนี้ครับว่าบำนาญเนี่ยมันจะไปรวมอยู่ในกลุ่มของกองทุนในการหักลดหย่อน
อือฮึ
รวมกัน 500,000 บาทซึ่งในวันนี้เองคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยในพอร์ตที่อยู่ใน 500,000 เนี่ยมักจะซื้อสิทธิ์ลดหย่อนที่อยู่ในกลุ่มของกองทุนนะครับดังนั้นจะดีไหมครับว่าถ้าวันนี้เราเนี่ยสามารถที่จะบริหารพอร์ตในการลดหย่อนภาษีและทำให้พอร์ตเนี่ยมันสมดุลได้เพราะว่าในพอร์ตลดหย่อน 500,000 เนี่ยมันจะมีแต่กองทุนหมด
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะทราบอยู่แล้วว่าความเป็นกองทุนนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยง
อือฮึ
นะครับแล้วก็มีในเรื่องของอาจจะขาดทุนจากเงินต้นก็เป็นไปได้ฉะนั้นไหนๆเราวางวัตถุประสงค์ในปัจจุบันเนี่ยเพื่อลดหย่อนใช่ไหมครับเราน่าจะบริหารการลดหย่อนเนี่ยให้มันสมดุลทั้งสินทรัพย์การเงินในกลุ่มกองทุนที่มีความเสี่ยงกับประกันเนี่ยที่มีความเสี่ยงน้อยมากๆก็จะทำให้พอร์ตตรงนี้ในการบริหารเนี่ยมันสมดุลแล้วบำนาญเนี่ยมันก็จะมาใช้ประโยชน์ตรงนี้แหละครับลดหย่อนแล้วก็บริหารพอร์ตภาษีในระยะยาวนั่นเองครับ
อือฮึ อือฮึ จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ที่เอามาใช้ในการลดหย่อนภาษีมันไม่ได้มีแค่ประกันนะการลงทุนหรือกองทุนต่างๆมันก็สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่า
ใช่ครับ
เงื่อนไขหรือว่าข้อจำกัดมันก็แตกต่างกันถ้าจะพูดง่ายๆอย่างนี้กองทุนมันมีความเสี่ยง
ครับ ใช่
ถูกไหมคะดังนั้นถ้าคนที่รับความเสี่ยงได้ไม่มากจอยก็มองว่าประกันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการตอบโจทย์ถูกไหมคะเพราะว่าประกันเนี่ยจอยว่าผลตอบแทนมันคือผลตอบแทนที่แน่นอนตามเงื่อนไขของกรมธรรม์อย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ครับมีอีกเรื่องหนึ่งที่ ที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้มองประเด็นนี้เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนี่ยในกลุ่มของประกันเนี่ย ประกันสุขภาพก็ไปหักลดหย่อนได้ใช่ไหมครับแต่หลายๆคนเคยมองจุดนี้ไหมครับคุณจอยว่าประกันสุขภาพหรือประกันโรคร้ายแรงเนี่ยค่าเบี้ยมันจ่ายไปถึงเมื่อไหร่
อืม
จ่ายตลอดชีวิตเนาะนะครับวันที่เราลองคิดเล่นๆว่าถ้าวันนี้วันที่เราเกษียณแล้วเราไม่ได้ทำงานละ
ค่ะ
ผมถามคุณจอยว่าเราจะต้องคงต้องจ่ายค่าเบี้ยไหม
ยังต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันสุขภาพอยู่
ใช่ คุณจอยคิดยังไงบ้างว่าถ้าวันนี้เรามีสัญญาหลักเป็นบำนาญ
ค่ะ
แล้วเราแนบสัญญาสุขภาพหรือโรคร้ายแรงเข้าไปนั่นหมายความว่าตอนที่เราอายุ55หรือ60เนี่ยคุณจอยก็จะมีเงินบำนาญที่ได้จากกรมธรรม์ประกันชีวิตนี้ แต่จะดีไหมครับว่าคุณจอยอาจจะไม่ต้องจ่ายหรือจ่ายเล็กน้อยกับการที่จะต้องจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพกับโรคร้ายแรงโดยเอาเงินบำนาญเนี่ยที่ได้มาเนี่ยมาจ่ายแทน
มาจ่ายแทน อา
มันก็เหมือนเป็น passive income นะครับ
อานะ
อันนี้ก็น่าสนใจ
เพราะว่าจริงๆหลายคนน่ะอาจจะยังไม่ได้คิดไปถึงณช่วงนั้นเนาะแต่จริงๆเราต้องคิดก่อนว่าประกันบำนาญน่ะเอาไว้เหมาะไว้สำหรับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ในช่วงหลังเกษียณ
อืม ใช่
ถูกไหมแต่ในช่วงหลังเกษียณน่ะเราไม่มีรายได้แล้วแต่รายจ่ายเราอ่ะอาจจะไม่ใช่เท่าปัจจุบันด้วยอาจจะมีมากกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะว่า
ถูกครับ อืม ใช่
ทั้งภาวะเงินเฟ้อทั้งค่าใช้จ่ายในการรักษาที่มันสูงขึ้นสูงขึ้นทุกปีอย่างเงี้ยดังนั้นตัวเนี้ยเงินประกันบำนาญก็สามารถที่จะไปช่วยได้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดถึงเรื่องลดหย่อนภาษีตรงๆเนาะแต่สามารถนำไปช่วยในการไปจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพในอนาคตแทนเราก็ได้หลายคนก็ใช้
อืม อืม
concept แบบนี้
ใช่ครับ
นะคะ
อืม
นะคะงั้นจอยก็ว่าคิดว่าข้อดีของประกันมันมีหลายอย่างมันไม่จำเป็นที่จะต้องบอกว่าซื้อประกันเพื่อลดหย่อนภาษีอย่างเดียวเพราะถ้าเราเน้นไปเรื่องลดหย่อนภาษีเราจะกำหนดไว้แค่แสนเดียว200,000
ใช่ครับอืม
แต่จริงๆแล้วอ่ะประกันมันมีดีมากกว่านั้นเราจะอาจจะซื้อมากกว่านั้นก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
นะเพราะความเสี่ยงของเราอ่ะแต่ละคนไม่เหมือนกันงั้นถ้าเราซื้อไว้เยอะเราก็ยังมีความคุ้มครองชีวิตที่เยอะเราก็มีความคุ้มครองหรือว่าเงินผลตอบแทนที่ออกมาที่มากพอในการใช้ชีวิตของเราถูกไหมคะ
อืม ถูกครับ
แต่ถึงแม้ว่าในเรื่องของลดหย่อนภาษีอาจจะมี limit ของสรรพากรที่กำหนดไว้แต่จอยก็เชื่อว่ามันก็มีประโยชน์ในทั้งสองส่วนถูกป่ะ
อืม
นะคะ
จริงครับ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้พี่คมฝากนิดนึงค่ะในเรื่องของประกันค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตทั่วไปประกันสุขภาพหรือว่าประกันบำนาญจะว่าล้วนแล้วแต่มีข้อดีทั้งนั้นก็เลยอยากให้พี่คมฝากข้อคิดดีๆไว้อีกสักนิดนึงค่ะ
ครับ ครับผมอยากให้เรามองอย่างนี้นะครับว่าทุกวันนี้ประกันชีวิตเนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับที่เอาไว้ใช้จัดสรรวางแผนให้เหมาะสมนะครับประกันแต่ละแบบนะครับมีเอาไว้ใช้ในเรื่องของปกป้องและจัดการความเสี่ยงแตกต่างกันนะครับซึ่งอันนี้คงจะต้องดูว่าเราณวันนี้เรามีบทบาทหน้าที่มีภาระอะไรบ้างนะครับแต่เพื่อให้เงินประกันนั้นเนี่ยมันทวีคูณมากขึ้นมันเลยเป็นสิ่งอีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้เรายังมีช่วงเวลาที่สามารถจะนำเบี้ยประกันนี้ไปหักลดหย่อนภาษีในปลายปีนี้ได้นั้นฝากเอาไว้ตรงนี้นะครับกับประกันเพื่อ จัดการความเสี่ยงและลดหย่อนภาษีครับคุณจอยครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่คมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ยินดีมากครับ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการวางแผนชีวิตแบบจอยๆแล้วก็ติดตามในช่อง YouTube ของศรีกรุงประกันชีวิตกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ